เมื่อก่อนนะครับเราอาจจะคอยสอนคอยบอกให้เด็กวัยรุ่นเนี่ยเอาแต่เชื่อฟังผู้ใหญ่ เอาแต่คอยเชื่อในสิ่งที่เราเป็นคนพูดนะครับ คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า เด็กก็จะคิดไม่เป็นคิดเองไม่ได้ หรือถ้าจะคิดเป็นนี่ก็ช้านะครับ เมื่อเทียบกับ เด็กคนอื่นๆที่ถูกเลี้ยงมาในอีกแบบ มาวันนี้วิธีการเลี้ยงดูบางอย่างอาจจะต้องเปลี่ยนครับ เราจะต้องฝึกต้องสอนให้เขาคิดด้วยตัวของเขาเองครับพอคิดผิดก็รับผลของการคิดของตัวเอง คิดถูกก็รับ ผลของการคิดถูกของตนเอง โดยมีเรามีความสัมพันธ์ที่ดี มีตัวเราเองเนี่ยครับคอย support ความรู้สึกให้กำลังใจ แล้วก็คอยเสริมเติมแต่งองค์ความรู้บางอย่างให้ อันนี้เราทำได้ครับ แต่มันทำไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ที่แบบโอ๊ยอะไรอะไรเขาก็ต้องเชื่อเรา เรามีหน้าที่ทำให้เขาเชื่อเราเพียงอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ มีหน้าที่ทำให้เขาจะต้องคิด แล้วก็รับผลของการคิดของตัวเอง อันนี้ถึงจะดีนะครับ มันยั่งยืนกว่ากันเยอะเลย คุณลองคิดดูสิ เด็กถูกหลอก วัยรุ่นถูก ใครหลายคนชักจูง คิดเองไม่เป็น กระบวนการคิดเองไม่เป็น มันก็เกิดจากกระบวนการนี้แหละครับ ที่เขาไม่เคยได้ถูกฝึกให้คิดด้วยตัวเอง แล้วมีพ่อแม่มีความรักที่อบอุ่นคอยรองรับ มันไม่มีแบบนี้ไงครับ มันก็เลยหลอกง่าย เป็นกำลังใจให้กับทุกบ้านนะครับ